ครับผมแล้วครับปลาใหญ่ครับสับประหลาดครับไปเลยเดินเลยครับ
หวานไปหนึ่งหวานไปหนึ่งหวานไป
โอ้ย
สวยครับสวยสวย ยื้อไว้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 สวยแล้วครับกำลังสวยแล้วเบรกสวยแล้ว
โอ้ โอ้เอ้ย
สวยครับสวยครับ
โอ้กดรู้เรื่องเลยครับกดรู้เรื่องเลย ดูคันเลยดูคันดิครับ
ทอดเชือกครับ
เราให้มันขึ้นน้ำก่อนน่ะ
ไปครับไปครับตามครับตามพอสายตามเลยครับ
โอ้ <laughs> ย้ายย้ายวิ่งขนาดนี้ วิ่งขนาดนี้คนลุ้นเยอะ ขึ้นอยู่แล้วยังไงขึ้น โอ้
เล่นได้เล่นได้ ลากเข้าพยายามเก็บเลยเก็บสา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 ย ขึ้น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  งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวคันจะหัก
เข้าใต้ท้องเรือนู่นน่ะนู่นเขาอยู่ในรอบช่องช่องช่องเรือแล้ว โตแน่
เอาที่ช้อนมาช้อนให้บ้างดีกว่ามั้ง
สัตว์ประหลาด ใจก็บอกอยู่เลยอ่ะบอกน้ำต้องมีสัตว์ประหลาด โอ้โห อันนี้อะไรไม่โคอ่ะนะ อืมอืมเท่านี้แล้วเท่านี้แล้วเท่านี้แล้ว เออ ไปไหนคือยัง เห็นยัง อืมหมด เล่นปลาเลย อืม โอ้โหใหญ่ใหญ่มากโคตรใหญ่อะ
ใหญ่นี่แหละ โลได้อยู่แล้ว
ดู
โอ้
โอ้บินเลยครับ
ไม่รู้จะขึ้นไงพี่ ต้องขึ้นไง
โอ้ใหญ่มาก
เอ่อต้องรอพี่เขาเอาสวิงมาวิ่งมา
เห็นไหมครับ โอ้ ย
โลได้อยู่แล้วเต็มปากเลยมั้งน่ะ
กำลังไปเอาอยู่ครับโอ้โหนี่ หมดแล้วหมดแรงอ่ะ
น้ำไม่ช่วยผมไหมล่ะ
<laughs>
ลากมาเลยฮะเดี๋ยวผมไปนี่ให้ ไปจับขึ้นมาให้
ลาดเชือกได้เหรอนะ โอ้โห
ใช้บอสมาเลย
บอสจ้า
มาเรือ
<laughs>
ได้สถิติจ๋า